ว่า ผมยังจำได้นะครับวันแรกที่แตมไม่ใช่วันแรกสัปดาห์แรกที่แตมเกิดอ่ะ ผมไปเยี่ยมเขา นะตอนนั้นยังหัวเขียวอยู่เลย
ไปจากน้าเจี๊ยบอ่ะ
<laughs> เนาะ ไปกับน้าเจี๊ยบเนาะแล้วก็คุณแม่ก็กำลังลำบากเพราะว่าเป็นคุณแม่มือใหม่นะครับก็ไม่น่าเชื่อว่า
จะ
นะครับ
โตได้กับแม่วันนี้ใช่ไหม
ก็ยินดีนะครับแล้วอยากฝากแตมไว้นิดนึงว่า จากประสบการณ์นานุเนี่ย เขาเรียกว่า ไอ้การ จบปริญญาตรีเนี่ยมันไม่ใช่การสิ้นสุดนะการเรียนรู้นะจริงๆอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตด้วยซ้ำนะครับ คนที่ จบปริญญาตรีอ่ะปริญญามีเยอะแยะไปมีเยอะแยะไปแต่ถามว่าคนที่จะจบปริญญาชีวิตเนี่ยจะจบปริญญาชีวิตเนี่ย ปริญญาชีวิตคืออะไร ครอบครัว พ่อกับแม่ถูกต้องไหมเพื่อนฝูงสังคมต้องมี สุขภาพอันนี้สำคัญเนาะแล้วก็ การงานเงินทองเนาะก็นั่นแสดงว่า แตมก็เพิ่งก้าวแรกเนาะก็ยังอีกหลายก้าวเลยแต่ก็ด้วยศักยภาพของ คนรอบตัวของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนานุเชื่อว่าแตม ไปถึงแน่นอนนะชีวิตไม่ลำบากแน่นอนนะครับก็ขอให้แตม
ขอบคุณนะนุงาม
มีความเจริญรุ่งเรืองเนาะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ เนี่ยมีพี่ๆน้าๆอาเนี่ยคอยอยู่
บอกนะนุ
support คอยช่วยเหลือทุกคนนะ
บอกนะนุนะเจี๊ยบอะลูก
แต่ไม่ได้มีแค่พ่อกับแม่แต่มีเนี่ยเยอะแยะเลยนะ